Daddy, I'm filming. Can I talk now? Okay. สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่กับช่องจีน่าเจค่ะแล้ววันนี้ค่ะอยู่กับจีน่าเองนะคะแล้ววันนี้ค่ะจีก็มาทำช่วงแผ่นแกะดุกอีกแล้วนะคะก็ถ้าใครรู้จักช่วงนี้คือช่วงอะไรนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่จีจะมาแกะพัสดุนะคะเป็นช่วงรายการใหม่ที่จีตั้งนะคะก็วันนี้เราจะมาแกะแท่งไฟของ Seventeen กันนะคะซึ่งจีก็เมนวง Seventeen หลายคนอยู่นะคะก็โอเคค่ะก็ร้านนี้นะคะสั่งมาจากใน Instagram นะคะก็มาดูกันนะคะว่า ร้านไหนนะคะร้านนี้เลยนะคะส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะก็นี่นะ อี เอ็ม เอส ค่าส่ง หกสิบเจ็ด บาทนะคะ <laughs> ก็มีสติกเกอร์มาอีกแล้วนะคะเขียนว่าระวังแตกนะคะเห็นไหม โฟกัสสิโฟกัสระวังแตกนะคะก็คือจีจะบอกว่าจียังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ทำอะไรนี่คือสภาพที่แบบตื่นแล้วก็ยังไม่อาบน้ำไว้หน้าแปรงฟันยังไม่ทำอะไรเลยคือแบบตื่นเต้นมากก็เลยจะมาแกะพัสดุกับทุกคนกันนะคะก็ เริ่มกันเลยค่ะเพราะว่าตื่นเต้นเกินไปแล้ว คือจีก็บอกแล้วว่ามันเป็นแท่งไฟ Seventeen นะคะ นี่ อุ้ย เลิศว่าไม่หนักมากนะไม่มีอะไรแล้วนะคะแล้วนี่จะเป็นแท่งไฟ Seventeen นะคะอยู่ในถุง ถุงซิปล็อก มันใหญ่กว่าที่จีคิดนะคะจีคิดว่ามันจะมาแบบเล็กกว่านี้ นี่นะคะดูสิเลิศมากเป็นเนี่ยเขียนว่า Seventeen Official Light Stick นะคะ นี่สีสวยมากคล้ายๆสีพาสเทลเลยอะ นี่นะคะโลโก้ข้างหลังก็จะเป็นแมวอันนี้นะ เห็นกันเนาะก็ ไม่เปิดง่ายมากบอกตรง โอ้ยสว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 ยมากเลย <laughs> สวยมากเลยอ่ะนี่คือวิธีการใส่แบตนะคะคือจีอ่ะยังไม่มีแบตนะจีก็เลยแบบยังแบบรีวิวให้ดูไม่ได้ว่าเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะ เป็นวิธีการใส่แบตนะคะคือจีจะ อ่านออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่นะคะวิธีการใส่แบตนะแบบว่าเลิศมากนะคะ ก็มาดูทางไฟกันโอ้ดูดิ อุ้ยอ่ะ อุ้ยอ่ะ เป็นไงล่ะมีโบกแล้วเนี่ยค่ะก็จะเขียนว่า Seventeen นะคะ จะมีสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูนะคะ เฮ้ย เลิศ จะมีสายมาให้นะคะของแท้ปะวะ <laughs> ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ นี่นะคะ สาย แล้วก็จะมีวิธีการใส่แบตเตอรี่นะคะเป็น ใบอย่างนี้เลย ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็มีแค่นี้เนาะ ก็ก็เราคือต้องหมุนนะคะ หมุนไปทางไหนอะโอ้ได้แล้ว หมุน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  เฮ้ยสวยมากอะบอกตรง หมุนใช่ไหมออกมานี่มันเหมือนอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะไฟไฟข้างบนเรียกว่าอะไรวะเหมือนโคมไฟที่ห้อยจากเพดานอะ เวลาแบบปิ้งนึกออกอะไรเงี้ยเออค่ะ เป็นที่ใส่ถ่านนะคะทุกคนไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีถ่านนะคะ ก็เลยยังแบบโชว์ให้ดูกันไม่ได้เนาะโอเคค่ะนี่นะคะ คือแท่งไฟเซเว่นทีนได้แล้วนะคะทุกคน เต็มมากนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Am I tripping?